สวัสดีค่ะทุกคน ยุ้ยพากินพาเพลิน Channel นะคะ มื้อนี้นะคะ ยุ้ยก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดก้อยหอยเชอรี่นะคะ ทุกคนคะคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปของมื้อวานนี้นะคะ ยุ้ยก็สิทำการเอาหอยเชอรี่มาล้างนะคะ ใส่เกลือนี่ค่ะล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะไวบ่แล้วเราก็จะทำการหั่นนะคะด้วยเขียง อันขาวๆงามๆของเรานี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะในครัวของแต่ละคนมันก็ <laughs> บ่คือกันนะคะ ต่อด้วยนะคะเราก็สิทำการล้างผักนะคะ ทุกคน ล้างผักที่จะเอามาก้อยนะคะก็สิมีสะระแหน่ หอม หอมเปรย์ต้นหอมนี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเว้าอิหยังบ่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ มาตามด้วยเอาหอยของเรานะคะ ลงไปลวกน้ำร้อนนะคะ ทุกคนค่ะ ทำการลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะเราก็หั่นผักไว้ค่ะ ต่อด้วยนะคะเราก็สิทำการปรุงใส่ข้าวคั่วพริกป่นของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นชูรสนะคะ ต่อด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาของเรานัวคักนะคะทุกคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สิใส่บักนาวนะคะ บีบบักนาวลงไปนะคะ โอ้ย บักนาวก็ได้เหี่ยวหมดแล้วนะคะ คุเล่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 เข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะให้มันเข้ากันนะคะ ต่อด้วยผักของเรานะคะ ทุกคนที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วทำการคุเล่คุเล่คุเล่นะคะ ทุกคนค่ะ มีประมาณนี้ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เป็นตากินบ่จ้า มาเด้อค่ะก้อยหอย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยุ้ยแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ